สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุลชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมจนกระทั่งถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ของไทย ท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลก็สามารถมาดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะชาวราศีตุลเป็นดวงชะตาที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2563 นี้ ชาวราศีตุลคะ ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ท่านจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ชีวิตอาจจะต้องไปพบปะพบเจอผู้คนเพื่อนฝูง อาจจะมีการสังสรรค์เฮฮาเข้ามาในชีวิตของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะผ่อนคลายรีแลกซ์มากขึ้นนะคะ ชีวิตช่วงนี้ก็รู้สึกว่า มีการหลั่นล้าบางคนบางท่านก็ค่อนข้างจะหลั่นล้าพอสมควรนะคะ อาจจะมีการพบปะผู้คนเพื่อนฝูงหน้าใหม่ๆกัลยาณมิตรหน้าใหม่ๆแบบนี้เข้ามาก็ได้เนาะแต่ว่าเกณฑ์บริวารคนรอบข้างบริวารคนรอบข้างในที่นี้เป็นไปได้หมดทั้งญาติมิตรเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะ อาจจะสร้างปัญหาให้ท่านไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ ดวงชะตาเกี่ยวกับบริวารคนที่มาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นลูกน้องหรือว่าลูกหลานก็เป็นไปได้ ยังสร้างความหนักใจความลำบากใจให้อยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ การเงินการทองมีเกณฑ์รายรับเข้ามานะคะ เงินทองเข้ามาค่อนข้างโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดที่มีภาวะหนี้สินก็สามารถจัดสรรภาวะหนี้สินไปได้ อาจจะมีเงินมาให้ท่านได้หมุนเวียน ดีพอสมควรนะคะ ชาวราศีตุลดวงชะตาการเงินในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เนาะ เกณฑ์ชะตาชีวิตช่วงนี้ก็ยังไงก็ยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับภาวะอุบัติเหตุ เรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกระทันหันปุบปับจนตั้งตัวไม่ทันนะคะ บางคนบางท่านระมัดระวังเกี่ยวกับการฟกช้ำดำเขียว พยายามระมัดระวังการเดินเหินขับรถ ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีการฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นได้แบบนี้นะคะ ชาวราศีตุลคะ ดวงการงานของคุณท่านใดที่มีงานประจำนะคะทำการงานก็เป็นไปได้ด้วยดี ท่านใดที่ทุ่มเทพลังงานแรงกายแรงใจให้กับการทำงาน ก็จะเห็นเม็ดเงินเข้ามา เงินจะมาจากการทำงาน แต่ต้องระมัดระวังการเจรจาพบปะผู้คน อาจจะมีการสื่อสารที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ เกี่ยวกับเอกสารสัญญาอะไรสักอย่างในด้านการทำงาน หรือการติดต่อสื่อสารด้านใดด้านหนึ่งที่จะต้องไปพบปะ คู่กรณีหรือฝ่ายตรงข้ามแบบนี้นะคะ อาจจะไม่เป็นไปได้ดั่งใจเท่าที่ควร หรือการสื่อสารอาจจะไม่ balance ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันเท่าที่ควรแบบนี้นะคะ ส่วนท่านใดที่มีการแก้ไขปัญหาด้านการเงินอยู่ ต้องอาศัยจังหวะเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ถึงจะแก้ไขได้นะคะ ท่านใดที่รู้สึกว่าการเงินยังเจอปัญหาเจอทางตัน ก็ต้องใช้เวลาแก้ไขกันในช่วงนี้ แก้ไขแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะมีเม็ดเงินเข้ามา แต่ต้องอาศัยจังหวะเวลา เพราะว่าต้องมีการรอสักหน่อยนะคะ ในด้านการเงินการทอง แต่รอแล้วไม่รอเล่านะคะ รอแล้วเงินก็เข้ามืออย่างที่ท่านปรารถนาต้องการแน่นอนนะ ชาวราศีตุล ส่วนท่านใดที่มีธุรกิจนะคะ เป็นนายของตัวเอง ชาวราศีตุลที่มีงานเป็นของตัวเอง มีธุรกิจส่วนตัว ก็ยังต้องแก้ไขปัญหา มีภาระความรับผิดชอบแบกรับอยู่บนบ่านะคะ ต้องมีการตัดสินใจอะไรที่มันเด็ดเดี่ยวกับงานที่ทำอยู่ กับงานที่มีอยู่ในมือ ธุรกิจส่วนตัวท่านใดในช่วงนี้แม่หมอยังมองว่ายังมีปัญหาให้ต้องครุ่นคิดแก้ไขนะคะ ต้องหาทางออกให้กับธุรกิจของท่าน งานในมือของท่านมากทีเดียวแหละ บางคนบางท่านมีภาระมากมายแบกอยู่บนบ่ารู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะ เหน็ดเหนื่อยกับหน้าที่การงานที่ทำอยู่ที่แบกรับอยู่ ต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้ามา งานถึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ธุรกิจส่วนตัวถึงจะราบรื่นนะคะ และก็ ส่วนท่านใดที่มีภาวะหนี้สินนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกไปตอนต้น ชาวราศีตุลมีเกณฑ์การเงินที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ยังมีเกณฑ์เงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือบางคนบางท่านเงินก็จะเป็นไปในทางที่น่าพึงพอใจนะคะ ท่านใดที่ยังรู้สึกว่าการเงินตอนนี้มันยังหาทางออกได้ไม่ดีเท่าที่ควร ก็ ยังต้องรอจังหวะอย่างที่บอกไปนะคะ แต่จังหวะนั้นจะมา จังหวะดีๆจะมา จะมีเม็ดเงินเข้ามา ให้คุณให้ท่านได้จัดสรรเกี่ยวกับภาวะหนี้สินอย่างแน่นอนเนาะ บางคนก็อาจจะมีการเอาเงินไปโปะหนี้แล้ว หนี้ก้อนเก่าไป หนี้ก้อนใหม่ก็มาแบบนี้นะคะ ก็จะหมุนเวียนกันไปแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นการหมุนเวียนอย่างหนึ่งเนาะ ทีนี้เรามาเรื่องความรักกันก่อน คนโสดราศีตุลคะ ช่วงนี้อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ มีการ พบปะพบเจอผู้คนหน้าใหม่ๆ มีความรักใหม่ๆดีๆเข้ามา หรือจะมีใครสักคนมาเสนอความรักมา offer ความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณนะคะ ก็พิจารณาให้ดีๆ เพราะว่าเกณฑ์ความรักของชาวราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ยังมีเกณฑ์รักซ้อนซ่อนรัก รักซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่นะคะ แต่ไม่น่าห่วงไม่น่ากลัวนะ อาจจะเป็นประมาณว่าคนที่เข้ามาติดต่อสัมพันธ์กับคุณนะคะ หรือคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์รักกับคุณในตอนนี้เขาอาจจะมี คนรักเก่าๆที่ยังเคลียร์กันยังไม่จบไม่สิ้นนะคะยังมีประเด็นความรักมีประเด็นดราม่าอยู่ในชีวิตของเขาอยู่แล้วเขาก็มาพบเจอคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณยังไงก็ให้เวลาแก่กันและกันหน่อยเนาะส่วนท่านใดที่มีความรักนะคะเริ่มต้นความสัมพันธ์ สานสัมพันธ์กับคนรักไปบ้างแล้วในตอนนี้คนรักของคุณนะคะคนรักของชาวราศีตุลก็เหมือนกับว่าเขายังลืมรักเก่ายังไม่ได้แม่หมอมองว่าอย่างนั้นนะคะหรือท่านใดที่เพิ่งสานสัมพันธ์รักกันมานะคะคนรักของคุณเขาอาจจะยังต้องเคลียร์ประเด็นดราม่าอะไรกับคนเก่าๆในชีวิตนะคะหรือยังมีคนเก่าๆในชีวิตเข้ามารบกวนจิตใจให้เขายังคิดยังตรึกตรองอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนท่านใดที่อยู่กันเป็นคู่ครองคนรักแล้วนะคะคนรักของคุณชาวราศีตุลช่วงนี้คนรักของคุณคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของคุณนั้นเหมือนเขามีเรื่องเครียดนะมีเรื่องคิดมีเรื่องให้ต้องปวดหัวมีเรื่องให้ต้องจัดการแต่หลายสิ่งหลายอย่างเขาก็ดีขึ้นมากพอสมควรอันนี้ในชีวิตของคนรักของคุณนะคะชาวราศีตุล หลายสิ่งหลายอย่างเขาก็บรรเทาแก้ไขปัญหาในชีวิตไปได้เยอะเหมือนกันนะคะแต่ก็ยังมีเรื่องปวดหัวเล็กๆน้อยๆมีควันหลงเข้ามาในชีวิตของเขาอยู่ส่วนความรู้สึกที่คนรักของคุณมีให้แก่คุณนั้นเขาก็มีความรู้สึกดีให้กับคุณมากๆนะคะเพียงแต่ว่าท่านใดที่เคยมีประเด็นดราม่าหรือเคยทะเลาะเบาะแว้งกันแรงๆมานะคะที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ลืมก็ได้นะคนรักของคุณอาจจะยังเก็บเรื่องเคืองๆเรื่องราวที่มัน ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยดีระหว่างกันที่เป็นมาแบบนี้นะคะยังเก็บไว้ในใจอยู่ยังไม่รีแลกซ์ยังไม่ผ่อนคลายเท่าที่ควรแบบนี้ก็ควรจะพูดจาเจรจาคุยกันดีๆค่อยๆบรรเทาความรู้สึกในจิตใจเขาเรื่องอะไรแย่ๆคุณต้องสร้างความดีให้เขาเห็นนะคะเขาจะได้ผ่อนคลายมากขึ้นดีมากขึ้นเพียงแต่ว่าเกณฑ์ความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มันเหมือนจะมีประเด็นรักซ้อนซ่อนรักเข้ามานะคะมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันอย่ารุนแรงนะคะอย่าระแวงกันมากจนบั่นทอนความรักความสัมพันธ์ไปก่อนเนาะ คือเกณฑ์ชะตาของชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณยังเบื่อๆเซ็งๆกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะคะก็อะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณเต็ม 100% นะคะแต่ว่าต้องอาศัยจังหวะเวลานะคะช่วงปลายๆเดือนแม่หมอมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวมากขึ้นนะชาวราศีตุลส่วนความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักนะคะชาวราศีตุลความสัมพันธ์ยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีประเด็นรักซ้อนมีประเด็นมือที่3เข้ามาแต่คุณและคนรักมันมีความผูกพันกันมันยังมีเยื่อใยให้แก่กันอยู่นะคะต้องอาศัยความพยายามจัดสรรความสัมพันธ์ความพยายามในการแบ่งรับแบ่งสู้กับสถานการณ์ที่มันเป็นไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะกับสถานการณ์ที่มันเป็นก็ คือต้องค่อยพูดค่อยจากันนะคะ ความสัมพันธ์ก็ถึงจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ชาวราศีตุล ส่วนชาวราศีตุลท่านใดนะคะ ที่มีลูกหนี้นะคะ อยากจะได้เงินจากลูกหนี้คืนในเดือนมิถุนายนนี้แม่หมอก็ยังมองไม่เห็นเม็ดเงินอะไรดีๆมาจากลูกหนี้เลยนะคะ บางคนบางท่านลูกหนี้ของคุณกินหรูอยู่ดีมากเลยนะคะ แต่ยังไม่คืนเงินเนาะค่ะ ก็ยังต้องอาศัยการรอคอยจังหวะเวลาอย่างที่แม่หมอบอก เพราะว่าเกณฑ์ชะตาการเงินของชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายน บางคนที่ยังมีปัญหาการเงินอะไรอยู่นะ มันยังต้องขออภัยค่ะ ยังต้องอาศัยจังหวะเวลาที่เหมาะสมการเงินถึงจะคล่องมือถึงจะเข้ามือด้วยดีนะคะ ก็คือเงินจากลูกหนี้ยังต้องรอก่อนเนาะ แม่หมอยังมองว่าเขายังไม่มีเม็ดเงินอะไรดีๆมาให้คุณ แต่อาจจะมีคำพูดคำจาคำเจรจาอะไรมาให้คุณอยู่บ้างนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่ สุขภาพร่างกายในตอนนี้มีโรคประจำตัวก็ควรจะ ป้องกันรักษาให้ดีนะคะ คนที่มีโรคประจำตัวอยู่กับตัวแบบนี้อาจจะมีอาการอะไรให้ท่านหงุดหงิดรำคาญใจขึ้นมาได้กระทันหันนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกไปตอนต้น ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆฟกช้ำดำเขียวเข้ามา มีเกณฑ์ปัญหาอะไรเกิดขึ้นปุบปับ มีเรื่องอะไรปุบปับเกิดขึ้นกับท่านนะคะ โดยไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนแบบนี้นะคะ ก็คือวิธีแก้เคล็ดตรงนี้นะคะ คือการโยกย้ายถ่ายเทเคราะห์ใครที่มีดวงชะตาเป็นแบบนี้ จะต้องมีการโยกย้ายถ่ายเทเคราะห์ การโยกย้ายถ่ายเทเคราะห์ก็คือว่าคุณอาจจะจัดบ้านใหม่แบบนี้นะคะ จัดห้องนอนใหม่ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ เปลี่ยนปลอกหมอนใหม่ เปลี่ยนผ้าม่านในบ้านในที่อยู่อาศัยของคุณใหม่ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการโยกย้ายถ่ายเทเคราะห์อะไรไม่ดีให้ออกไป ทำความสะอาดหิ้งพระใหม่นะคะ เอาดอกไม้มาลัยสวยๆขึ้นบูชา ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาด เคราะห์อะไรไม่ดีต่างๆจะออกไปจากชีวิตของคุณชาวราศีตุลโดยทันทีเลยนะคะ ลองทำดูเนาะ ส่วนท่านใดที่อยากแก้เคล็ดเสริมดวงในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลอยากจะให้ดวงดีดวงเฮงดวงปัง ช่วงนี้ควรทำบุญถวายน้ำนะคะ หรืออาจจะซื้อน้ำให้กับ ผู้คนที่แบบว่าตกทุกข์ได้ยากคนยากคนจนแบบนี้นะคะ หรือซื้อน้ำถวายวัดนะคะ ทำบุญกับน้ำจะดีมากๆเลย หรือการทำบุญชำระค่าน้ำค่าไฟนะคะ ให้กับพระสงฆ์ให้กับวัดวาอารามแบบนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานให้ดีขึ้นแบบนี้นะคะ ชาวราศีตุล คำแนะนำสำหรับชาวราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ท่านใด ที่เหมือนกับเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาก่อนแม่หมออยากจะแนะนำให้คุณสวดมนต์ภาวนาอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในที่นี้เป็นไปได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใครบางคนที่อาจจะเคยไปตกปลานะคะหรือเคยเอาปลาสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมาทำเป็นอาหารก็ควรจะมีการใส่บาตรอุทิศบุญกุศลให้สัตว์เหล่านั้นที่คุณนำมาประกอบอาหารนะคะหรือท่านใดอาจจะเคย ขับรถชนสุนัขโดยไม่ตั้งใจเหยียบงูเหยียบอะไรสัตว์เลื้อยคลานแบบนี้นะคะโดยไม่เจตนาตามท้องถนนก็อุทิศบุญไปให้เขาหน่อยนะคะมีแม่หมอมองเห็นเหมือนมีดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรหรือสรรพสัตว์วนเวียนขอส่วนบุญจากคุณอยู่เนาะก็อุทิศบุญขออโหสิกรรมกับสรรพสัตว์เหล่านั้นด้วยนะคะจะเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณท่านชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้ให้เฮงให้ปังให้สมหวังนะคะเกณฑ์การงานของชาวราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลแม่หมอมองว่าคุณจะมีการขยับขยายก้าวหน้าขยายหน้าที่การงานไปในทางที่ดีขยายหน้าที่การงานให้เป็นไปในทางที่มันก้าวหน้าขึ้นดีมากขึ้นโดดเด่นมากขึ้นสำเร็จมากยิ่งขึ้นแน่นอนในเดือนมิถุนายนนี้แต่ก็อาศัยจังหวะเวลาและอาศัยการทุ่มเทพลังงานพลังกายพลังใจมากพอสมควรเลยนะคะชาวราศีตุล แม้แต่การเงินชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้แม่หมอมองว่าเงินคุณดีนะคะคุณยังโอเคอยู่กับเรื่องเงินเรื่องทองถึงแม้ว่าบางคนบางท่านยังจะต้องมีการใช้มันสมองแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะหรือยังต้องร้องเพลงรอคอยเงินสักก้อนมาแก้ไขปัญหาอยู่แต่โดยรวมแล้วภายในเดือนมิถุนายนนี้เงินยังเป็นไปได้ดีนะคะชาวราศีตุลคะ เนาะ ส่วนท่านใดที่ มีภาวะหนี้สินก็ อย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาในด้านการแก้ไขเรื่องภาระภาวะหนี้สินนะคะค่อยเป็นค่อยไปนะคะการงานของท่านเนี่ยเงินก็จะมาจากงานงานก็จะทำให้ท่านได้เงินนะคะเดี๋ยวก็จะมีเงินมาหมุนเวียนใช้หนี้ได้เองนะคะชาวราศีตุลเนาะ ท่านใดที่เพิ่งสานสัมพันธ์ความรักเนี่ย ความรักก็คู่กรณีของคุณอันนี้ในกรณีที่เพิ่งสานสัมพันธ์ความรักนะคู่กรณีของคุณฝ่ายตรงข้ามคนที่คุณรักคุณพึงพอใจเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่เปิดใจให้กับคุณเท่าที่ควรก็คล้ายๆกับคุณละค่ะคุณก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่เนาะจากที่แม่หมอเห็นนะคะเพราะว่ามันเหมือนยังมีมันเหมือนเห็นคน3คนในความรักความสัมพันธ์นะคะต้องแก้ไขผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะคะแต่แม่หมอก็มองว่า ถ้าท่านราศีตุลท่านใดนะคะ ที่เคยผ่านสภาวะหนักๆมาที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานหรือชีวิตส่วนตัวอะไรก็ตาม เดือนนี้คุณจะผ่อนคลายมากขึ้นนะ คุณจะรีแลกซ์มากขึ้น คุณจะมีความสนุกสนานครื้นเครงภายในเดือนมิถุนายนนี้มากกว่าเดือนที่ผ่านๆมานะคะ มากกว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนาะนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังคงมีประเด็นดราม่าเรื่องความรักเก่าๆ ถึงแม้ว่าคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มีคนใหม่ๆเข้ามาสานความสัมพันธ์ แต่แม่หมอก็มองว่าบางคนบางท่านชาวราศีตุลยังมีความอาลัยอาวรณ์ให้กับรักเก่าๆอยู่เนาะนะคะ ค่อยๆผ่านพ้นมันไปให้ได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะถามเรื่องคนรักเก่าเนาะ เพราะว่าเห็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับคนรักเก่าๆของคุณขึ้นมาอะ ดูให้หน่อยว่าคนรักเก่าชาวราศีตุลจะมีโอกาสกลับมา return ไหม มีนะคะ ชาวราศีตุลท่านใดที่รอคอยรักเก่ารอคอยคนรักเก่าๆอยู่เนี่ยแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์ return หรือถ้าไม่ return ในตอนนี้คนรักของคุณ คนรักเก่าของคุณยังรอคอยคุณอยู่นะคะ ยังรอคอยคำพูดคำจา ยังรอคอยการติดต่อ ยังมีความมั่นคงในจิตใจของเขาให้กับคุณมากเลยทีเดียว แม่หมอยังมองว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ติดต่อไปหาเขาสิ เริ่มต้นเปิด ประเด็นพูดคุยนะคะ หาเรื่องไปคุยไปเจรจาพูดกับเขาดีๆ แม่หมอยังมองว่าในใจของคนรักเก่าชาวราศีตุลยังมีความรู้สึกดีให้กับคุณมาก ใจยังแอบคอยอยู่นะคะ เนาะชาวราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลแม่หมอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ภายในเดือนมิถุนายนนี้ ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีเงินมีทองมากๆ ไหลมาเทมานะชาวราศีตุลแม่หมอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ